สวัสดีฮะ AwakenFirsto ฮะ หรือหลายๆคนเรียกผมว่า Sleepy Night นะฮะ ผมก็ วันนี้เราจะมาแชร์กันเพราะว่าอีก 3 วันเท่านั้น เราจะมีของใหม่มาเล่นกันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา cover กันว่าของใหม่ที่มันควรจะมีที่กำลังจะมีเนี่ย มันคือมีอะไรบ้าง โยฮานนี่เขามาพูดเองเลยนะฮะ ว่า ตอนนี้จาก เลเวล9ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ย ถ้าไม่ได้เล่นบ่อยมากเกินไปเนี่ยเลเวล9ก็คือโคตรยากอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เนี่ย จะมีเลเวล10นะครับเลเวล10นี่จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีแบบรังที่ใหญ่ขึ้น คือรัง10นี่คือใหญ่ไม่พอนะฮะ เพราะว่าไททันยังเดินไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ย รัง10ก็จะใหญ่มาก ในเลเวล10นี้นะครับ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้น จะให้เล่นกับตัวเก่าๆ แบบเจอไททันเจอบีฮิมอสอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะจำเจเกินไป ฉะนั้นโยฮานพูดกันเองฮะ มาจาก Helldiver 1 ครับImpeller ครับ เป็นปลาหมึกที่อยู่ใต้ดินนะฮะ ก็คือตัวนี้เนี่ย ผมเห็นแล้วก็คือ โอ้โห อันนี้นี่คือคงจี๊ดน่าดูเวลาโดน เวลาจะวิ่งหนีนะ แบบเวลาเจอ beast แบบ 3 อันอย่างเงี้ย แล้วเราจะวิ่งหนีเนี่ย ก็ไอตัวนี้เนี่ย มันก็จะโผล่ขึ้นมา ก็จะบล็อกให้เราวิ่งหนีไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย คือพูดง่ายๆคือมันจะบังคับให้เราสู้กับ beast ที่มันโผล่ขึ้นมา ซึ่งหลายๆคนก็บางคนก็อยากจะชอบ beast นะฮะ ว่าแบบเฮ้ยมัน ตื่นตาตื่นใจมีอะไรเยอะแยะเอากระสุนเรามีเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือทั้งนี้ทั้งนั้น อันนี้ก็คือจะมีตัวใหม่ฮะ ส่วนอีกอันหนึ่งฮะ Charger ปกติเอาบ้องยิงหัวทีเดียวตายถูกไหม Behemoth บ้องยิง2อันบางทียังไม่ตายเลยใช่ไหมมันก็ฆ่ายากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่จะมียากกว่านี้ครับ คราวนี้จะมี Charger ที่วิ่งออกมาแล้วแบบ มีหมอกมาด้วย
The Spore Charger. This one has fog traveling around it. It's constantly moving, so it's going to come right out of the fog and scare the lights out of you.
เหมือนอีชาไทย นึกภาพออกนะ เวลา แบบไหนมีชาไทยเนี่ยมันจะมีหมอก แต่มันไม่มีสปอร์ แต่มันจะมีหมอกออกมาอยู่ตลอดทำให้เรามองไม่เห็นใช่ไหมนั่นแหละครับ อันนี้ก็คืออี Charger ที่มีหมอกมันจะมาด้วย ก็คืออันนี้ก็จะเพิ่มความเมามันให้นะฮะ อันต่อไปครับBrute Commander ซึ่ง หลายๆคนคือไอ้กุ้งที่มันตัดแขนตัดขาแล้วมันไม่ตายเนี่ย คือไอ้แล้วบางทีเนี่ยมันจะเรียกพวกขึ้นมาก็คือจะมาโผล่มาเป็นกุ้งตัวเล็กๆอีกประมาณ 4-5 ตัวตามเวลามันเรียกขึ้นมานะฮะ แต่คราวนี้เนี่ย มันจะเป็นอัลฟาฮะตัวอัลฟาตัวอัลฟาก็คือตัวใหญ่ขึ้นนะฮะถึกขึ้นแน่นอน แล้วก็แถมเขาบอกว่ามันจะเรียกพวกขึ้นมาเนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวที่เราคุ้นเคยนะครับ อันนี้นี่ฟังดูแล้วก็น่าจะตื่นตาตื่นใจแน่นอน ส่วน เราหมดในการเรื่องแมงนะฮะ ส่วนหุ่นเนี่ย อันนี้หุ่นเนี่ยมันก็จะสร้างผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ แต่ ที่มันกว่านั้นคือ มันมา แบบแรงขึ้นแน่นอนฮะ มันจะมีรถจรวดขึ้นมานะฮะ เหมือนรถถังจะยิงจรวดย้อยถ้าเราอยู่ไกลๆเนี่ยเราจะเห็นมันยิงขึ้นไปข้างบน แล้วมันก็จะย้อยตกลงมาหาเราก็คือ อันนี้นี่ น่ามันแน่นอน เล่นหุ่นนี่ปกติเลเวล9ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เหนื่อยยิ่งกว่าเดิมแน่นอนก็คือฟังดูแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจ อีกอันนึงฮะ อีขาไก่ ซึ่งอีขาไก่ปกติเอาปืนระเบิด ยิง2นัดนะ หรือว่ายิงขามันก็จะตายแล้วใช่ไหมแต่เพราะว่าปืนจริง ๆ แล้วมันก็ไล่จี๊ดจ๊าดเหมือนกัน มันวิ่งวิ่งตามเราเร็วนะ แต่มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ คราวนี้เนี่ยเขาก็เลยจะอัพไอตัวขาไก่เนี่ยให้มัน <laughs> ถึกมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือฟังดูแล้วน่าจะสนุกอยู่นะฮะ ส่วนต่อไปฮะก็คือ เขา spoil ออกมาว่ามันไม่ได้จบที่แค่นี้ นะฮะ มันไม่ได้จบที่แค่นี้นี่คือเราทำให้เราตื่นเต้นทั้งหมดเนี่ยคือจะมาวันที่ 6 นี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีก 3 วันเท่านั้นเอง ส่วน วันที่ 8 ครับ วอบอลใหม่กำลังกลับมานี่คือสำหรับคนที่เลิกเล่นไปประมาณอย่างผมเองเนี่ยผมเลิกเล่นไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว แต่กลับมาเนี่ยเพราะด้วยความตื่นเต้น วันที่ 6 นะฮะ จะมีของใหม่ขึ้นมาจะมีเวล 10 ขึ้นมา เราก็จะสามารถฟาร์มของได้นะฮะ แล้วก็มี map ใหม่ๆขึ้นมา ส่วนวันที่ 8 นี่วอบอลใหม่เข้ามาครับ
勤勉なら夢が叶う。
Freedom of Flame นะฮะ
それがスーパーアースの掲げる誓いです。
คือปืนที่จะมาเนี่ย คือเป็นปืนพกไฟ
汗を流し、
เป็นปืน
血を流し、
ไฟที่ไม่ต้องเราเอาไฟไปก็คือ
愛国者としての果たすべき責任を果たしましょう。
อันนี้อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะแรงหรือเปล่า ชุดกันไฟมากถึง 75% นะฮะอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
そうして連邦政府のために長年献身を重ねていくうちに、
มัน
あなたの夢も
จะ work ยังไงใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วก็
必ずや実現することでしょう。スーパーアース、
ฟังดูก็
自由と正義と
well มันสนุกแน่นอน
民主主義と
เพราะว่าของใหม่
夢にあふれる国。
ของที่เราตันๆทั้งหลายเนี่ย ก็คือเราสามารถ เอามา ได้ใช้เนี่ย ก็คือเวลาเล่นแล้วก็มีกำลังใจในการเล่นมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น คอมเมนต์ลงมาฮะว่าตื่นเต้นที่จะกลับมาเล่นหรือเปล่า แล้วก็ ยังไงก็เราไปเจอกันนะครับ สวัสดีครับ